มันเริ่มจากภาพลักษณ์ที่ไว้ใจได้เกินไป คนหนึ่งใช้ชีวิตหรู มีเพื่อนฝูงเยอะ ดูไม่น่าจะลำบากเรื่องเงินเลยสักนิด เขาเข้าหาคนรอบตัวทีละราย ขอเงินหมุนเล็กๆก่อน เพื่อปิดยอดแค่ไม่กี่วัน แล้วก็คืนเร็วเป๊ะ เหมือนคนมีเครดิตแน่น ตรงนี้แหละ ที่เหยื่อเริ่มเชื่อแบบไม่ตั้งคำถาม จากหมื่นกลายเป็นแสน จากแสนกลายเป็นล้าน พร้อมเหตุผลที่ฟังขึ้นทุกครั้ง สิ่งที่ทำให้ทุกคนไว้ใจที่สุด คือเขามีสัญญากู้ยืม ครบทุกอย่าง แต่พอถึงวันที่ต้องคืนเงิน เขาเริ่มเลื่อน เลื่อนอีกวัน และก็เลื่อนอีกสัปดาห์ ตำรวจพบว่า เงินใหม่ถูกใช้ปิดหนี้เก่า ไม่ใช่กำไร ไม่ใช่ธุรกิจ แต่คือการหมุนเงินล้วนๆ แล้ววันที่ไม่มีเหยื่อใหม่ ทุกอย่างพังลงทันที คนทวงพร้อมกัน แต่ไม่มีเงินคืนสักราย ตัวเลขสุดท้ายพุ่งแตะหลายร้อยล้าน ไม่ใช่เพราะไขโง่ แต่เพราะความไว้ใจถูกใช้แบบโหดที่สุด